กุมความได้เปรียบมาถึงนัดนี้นะครับแต่จากที่ดูเนี่ยไม่ห่างนะสวัสดีครับมาพบกับ channel นั่งข้างโค้ชนะครับ channel ที่ตอบโจทย์ทุกด้านสำหรับคอบอลครับข่าวสารทัศนการวิเคราะห์มีให้ครบจบที่นี่นั่งข้างโค้ชครับทัศนฟุตบอลประจำวันนี้นะครับเราจะไปกันในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นรอบคัดเลือกนัดที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างตัวแทนจากมอลโดวาครับมิลซามี่นะครับพบกับทางตัวแทนจากประเทศฟินแลนด์นะครับคูพีเอสทีมชั้นนำทีมหัวตารางของลีกนะครับนัดแรกเจอกันมาที่ฟินแลนด์นะครับเป็นคูพีเอสที่เก็บชัยชนะไปได้ก่อน1-0นะครับก็ทำให้กุมความได้เปรียบมาถึงนัดนี้นะครับแต่จากที่ดูเนี่ยไม่ห่างนะผลงานดูบอลเกรดบอลไม่ห่างนะจากนัดแรกที่เหมือนว่าน่าจะชนะขาดไม่ห่างเลยนะครับก็วันนี้นะครับผมมองว่าเป็นเกมที่อาจจะสูสีกว่าที่สำหรับคูพีเอสนะครับและวันนี้ผมเชื่อว่ามิลซามี่มีสิทธิ์ที่จะเก็บผลการแข่งขันที่ดีไปได้เชื่อว่าไม่แพ้คาบ้านยังมองไปที่วันนี้ผมเลยอาจจะดูสวนกระแสนิดนึงนะครับผมมองไปที่ทางฝั่งของมิลซามี่นะครับผมว่าคูพีเอสช่วงหลังๆเนี่ยก็เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เหมือนกันนะในลีกนัดล่าสุดก็มีหลุดเสมอไปนะครับผมก็วันนี้ก็เลยมองไปที่ทางฝั่งของมิลซามี่นะครับในขณะที่ทางมิลซามี่เนี่ยเขาได้พักมาเต็มๆเลยนะครับในนัดล่าสุดนะที่เลื่อนไปนะครับในการเจอเปโตรคลับนะครับก็ถือว่าได้พักมาแบบเต็มๆเป็นสัปดาห์เลยนะครับก็ดูแล้วนะครับเชื่อว่าถ้าเป็นทางฝั่งของทางมิลซามี่นะครับวันนี้จะทำได้ดีครับ